พาพวกมากันเหรอ พาพวกมากันเหรอ
แรกกับ กบยางบุษบา คุ้มไหม อะไรกอง คุ้มไหม
ภาวนาก่อนได้เด็ก
ตัวมั้ย
ว้า วันนั้นจะแฟนวันนี้เอาอะ
วันเจี๊ยบมา
วันเจี๊ยบ
เอาเลย
ให้ยิงเหรอ เออเอา
เหนื่อยเย็นคุ้มไหมรอบนี้คุ้มเลยนะ
ไปไป
ไปไปไป
ขิงคู่ลูก เราขิงคู่พ่อไปแล้ว เอาเพิ่งมาเหรอ ไปดูแถวโน้นดู นู้นแถวโน้น เมื่อกี้กัดอยู่2-3 ตัว อย่าดังอย่าดังเขารู้ แถวโน้นไปดูดิ
ลั่นเชียวเด็กก็ไม่เว้นนะเด็กก็ไม่เว้นนะ
ไปดูไซดูไซ โอ้โห น่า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 
ผู้ใหญ่ใช้ง่ายเด็กใช้ดี บุษบาลูก้าใช้ดีไหม ดีนะสรุปเก่งเลยจำได้ไหมอาจจะจำไม่ได้ไม่ให้เยอะเลยอะไร จำได้ไหม จำไม่ได้ คืนนี้ไปนอนทองก่อน เดี๋ยวถ้าเจอรอบหน้า เหมาเยอะเลย
ตอบกับม้านะครับ เอา
มึงยังไม่หยุด วิ่งวิ่งวิ่งขอโทษเนี่ยจวน
องศาเฉียงเสียงหวานหวาน
กดกับชุดนี้นะครับ คันไอเกียร์ท็อปสเนเฮดมิกลอกไอเกียร์สไปรัลสายพีเลโรชั่นบายบีพีโอ ลุงอยู่ <laughs> เม่นตี นั่นเลยความเลย ชื่อนี้ทำกันว่าของแต่ ลุงนั้นความเลย
ตกใจเลย
เอาเถอะ กระบี่ ลุงนั้นความเลย อะไรวะ
นี่มันเป็นอะไรกันวะ
ตามตั้งนาน
เย็ดปากละเอียด ปากเลยรับไม่ได้ เจ๊เรื่องละเอียด
เกิก
มาช่วย ปวดปี อย่าทิ้งกูนะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเป็นคนใจบุญ
มันดิน
ออมดู ดี
ไม่
เกลือ
อืม อืม
อีทังโนยาติทังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย
อ่า ไม่
สัพเพสัตตาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จะเกลียดพ่อดู ใส่มันปล้ำตั้งนาน
ฮะ
ว่าใส่มันปล้ำตั้งนานไม่บินดีเดียว ต่อไปมาเอาติดตายแบบนี้
อืม ตัวในข้างอะไรแต่ว่า อะไรอะเนาะ อ๋อ เดินเข้าไปสิลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไป <laughs> เร็ว
ผมเหนื่อย
อ๋อ
เหยื่อลูก้า องศาเฉียงเสียงหวานหวาน
ตีอยู่กี่ไม้
ตีอยู่ประมาณ3ไม้
อือหือสุดยอดอะเทพหอม เหยื่ออะไรคะเดี๋ยวขอดูเหยื่อหน่อย อ๋อเหยื่อลูก้า
มากับคันไอเกียไอคอนนาโนกับลอกไอเกียสเปโร่กับสายไอเกีย WX ข้าวหอมคอนเฟิร์มค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
อ่าถ่ายรูปค่ะ
พี่ ตรงนี้ไม่มีปลาพี่
อัปปะ
ดูตัวนั้นงั้นก็ไม่ยอมกิน
ทันมา ทันนะ ไม่ทันไม่ได้ โอ้ยเสียงมันหวานๆนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด น้ำหนักดีตีไก่ บุษบารูก้า กติดง่ายนะครับ รูปทรงที่ออกแบบมาแบบ ทรงนิดนึงก็ลงแล้วครับ ฝากด้วยนะครับบุษบารูก้าองศาเฉียงเสียงหวานหวาน ตีเรียนตีไกเอเกสไปรัลคาเนเกท็อปเซนเฮดมิกไซเอเกดับเบิลยูเอเบเกรญี่ปุ่น เราจะเรียกว่ารักษา จุ๊บป๊อก ตัวนี้น่าจะเป็นโล ครับหลัก ใช่ไหม เรือเป็นโล หม้อดักบอกเองนี่ อุ้ย เราจะเรียกว่าดักจ๋า
เย็นๆ กบย่างบุษบาลูก้า
อย่าสั่นดิ มือหมายสั่นมาเลย
ขอโทษครับชุดนี้เลยครับ คันเอเกียท็อปสไนเฮดมิกลอกเอเกียสไปเล่าไซปีเลเวอร์ชันบายบีพีโอ ครับ ชื่อนี้แล้วกันว่า กองแท้ โอ้โห เดี๋ยวจะเรียกว่าเกลือกจ้า จุ๊บป๊อก โอเคจักภาพ
Yes
เดี๋ยวได้คุณได้ปลาดิ
โอ้โห
ก็ไม่
กองเชียร์ไม่ต้องใส่หมัก
ข้อเพิ่มตรงนี้ก็ได้เนี่ยครับดูน้ำแค่เนี้ยเนี่ยเมื่อก่อนน้ำมันอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยน้ำอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันแห้งแล้ว ดูอากาศด้วยร้อนหน้าร้อน ใช้ลูก้ามีปลากลับบ้าน
เอาชักภาพครับ
ไม่ได้ปลาที่ไม่ได้ปลาที่ โอ้ย บุษบาลูก้า กับคลองธรรมชาติ หน้าแล้งนะครับ ร้อนๆใช้บุษบา มีตัวเป็นกัด ตีเลื่อนตีไกลเกียร์สไปรัลคันเกียร์ท็อปสเนคเฮดมิกสายเอเกียร์ WX เบรดเกรดญี่ปุ่น ฝากด้วยนะครับองศาเฉียงเสียงหวานหวานบุษบา บอกลูกนักเลงนะไม่ได้ปลา เกิกปลาหน้ารถอีกรถเลย องศาเฉียงเสียงหวานหวานบุษบาลูก้า ไอ้ยาไม่เก็บตายเลยปลามันอยู่ล้นนั่น โอ้ ใจดำจริงๆนะ ไปเลย
แม่ ไม่มีเอาซะแล้ว อะไร กบยางบุษบาคิว กันมาหัวกับชุดนี้เลยครับ คันแอร์เกียร์ท็อปสเนคเฮดมิกลอกแอร์เกียร์สไปรัลสายพีรีโวลูชั่นบาย BPO ชื่อนี้แล้วกันว่า สุดยอด โอเธอ ของปี ของแท้ครับ เดี๋ยวเราจะไปกิ่งผู้พ่อกัน ผู้ลูกยังมาไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ดัก ตรงนู้นกัดดีจังปลา ตรงนู้น กัดดีจัง กัดดีจังแต่นู้นอะ เอาผู้พ่อ เดี๋ยวผู้ลูก ของแท้แท้ว่า ผู้ของจริงผู้ของแท้ ตัวสุดตีเลยเนี่ย
รู้ต้นตีนรู้ต้นตีนเด็กกันเลย
เด็กปุ๊บ
เด็กบุก ไม้แตก ไม้แตกเลย
ตัดเสียเปรียบ ตัดเสียเปรียบ
เล็กเดียวบอกว่าเลย
เด็กเดียวซ้ำท้องปล่อยสู้มันได้ ใจเย็นได้หรือ
สบาย
ยังไม่มา
บุษบา
ข้อตัวน่ะ
เออ
เอาข้อเราเรียนเราข้อมั่งข้อเรามั่งไง
ไม่มีเรายังไม่ได้ว่าตัวเลย
อันนี้คือแก๊งบุษบา
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่บุษบาแล้วไป
แล้วข้อมือเราจะว่ายังปักข้อดู
ไหนก็มังเร็ว
เออตัวดิ
มีตัวนี้เอา
ยืมก่อนยืมก่อนนี่
ไม่มี
ไปยืมตัวก่อน
แม้แต่เองก็ได้เอาเด็กเอายืดส่งตัวไป
ปากกาทุน กูปากกาทุนอะไรกันนั่น
ตัวนึง
เออ
ทิ้งตัวเด็กกับตัวนั้นก็ได้
ฮะ
ตัวนี้เราตัวนี้ทิ้งตัวเด็ก
ไหนตัวนั้นไหนไหนมา
ปากกาทุนจังเหรอ
นี่ได้ตัว
การ์ตูน
ปักน้ำลึกก็มี
มันไงปักก่อนไหนกับปักกัน
นั่นให้มาเลกันเร็ว
อันตัวนั้นก็ไม่เอาหรอกไอ้ว่าเออ
นี่ตัวบาตัวละ
นี่เอาเยอะมาเลกตา
เอาเยี่ยมกล้องตัวนะ
ไหนอ่ะเด็กตัวไหน
ตัวนี้เล็กกล้องตัว
ไหนจ้ะ
ดูเด็กตัวนี้
ไหน
กันเลยคือดีขึ้นแต่ตัวนี้กำลังออกนี่เราเอาอันนี้ไป
อ๋ออันนี้ใส่ได้ป่ามั้งไหม ได้
ไม่ได้ดิ
แต่ที่อันใด
เออเอาจะต่อยกันนะ ไหนเลกกันนะ เลกกี่ตัว
ตัวเดียวพอ
ตัวเดียวพอ กูคุมไหมวะ นะ
ทำไมกู
ทำไมคุมอะไรเลย
เอาตัวเดียวตัวตัวใจอ่ะ
เอาตัวตายอ่ะไม่ได้อ่ะ แรกกับ กบยางบุษบา คุ้มไหม อะไรกอง คุ้มไหม
ตอนหน้าก็ได้เด็ก
เด็กก่อนตัวได้คุมมั้งวะ
เออตัวไม่ให้มันจ้ะ
อย่าตัวละในดูนะ
เอามาแลกแน่
เออ
ไหนมีได้มาแลกมั้ง
มีตัวเดียว
ฮะ
เล็กสองตัวตัวเดียว
ไอ้ต้องตัว
เอาไหม
บุษบา38มีบุษบา
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยตัวไม่
ว้าคุณวัน3.8วันนี้เอาอ่ะ
วันเจี๊ยบมา
วันเจี๊ยบของแท้ๆว่ะ
มันคุม
สองตัวเมื่อกี้เราให้เป็นสองตัว
กับรัวต้องตัวแหละตัวหนึ่งไอ้เดียว
ไม่คุมเลยว่าก็มันต้องลอยอยู่ที่บ้าน
โอ้ไม่คุ้มว่ะ
เออของแท้ไหม
มันเจ็บเลย
เฮ้ยแต่ว่า
ได้แบบนี้เลยลูก
ไม่เอา
ไม่คุมเลย
ก็ตัวได้
เล่นป่าดูกันเหรอ
เดี๋ยวก็ตัวน่าเอาเล่าเลยไงเพื่อนน่ากูมากู
ยังใจอยู่เลยนี่ใจดีอยู่เลยนี่
นี่ตัวไม่นี่
ไม่พังที่ ไอ้เจอรอบหน้าก่อน ถ้าพังเหมานะ ฮะ
ได้
ได้ไหม
ได้
อ๋อได้ตัวเรา
อย่า
ยา
น้าครับน้ามีมังกรไฟไหม
มังกรไฟในมาไหม
เองไม่ได้
อ๋อนี่ตัวนี้นี่อยากดูเลยนี่ไม่เอาอย่าเล่นมา ไม่เอาไปตัวก่อนอยากให้อยากกิน ไปซื้อเลยก็ได้
เนี่ยปลาแม่ตัวผมเนี่ย มันใช่บุตรบาเบ้กูตีในเรื่องเลยดิ
มึงก็ให้บุษบาตัวที่เกี้ยวมึงบุษบาตัวไหม
เนาะ38
อุ้ย โอ้ย เดินมาเล็กจัง
อันเนี่ยตัวเอียก็ต้องตีตัวเอียได้
เออมันเป็นบุษบาอันติเมต ก็ให้เหลี่ยมมึงก็เอาไปจ้ะ
เออ
เออเอ้าตึ้งบอกกูกับ
นั่นแหลกกับหลอกคัน
อย่า
เอาไหม
ไม่เอา
ให้3ตัว
เอาจริงอ่ะ
แหลกกับคันกับหลอก
ไม่เอาทั้งหมดแต่เตอร์อะไรกับกันนี่
ฮะ
เตอร์อะไรกับกัน
กันต้องกันเลย มันกองนี่
ได้
เออ
ทั้งหมด
เอามาเลยต้องกัน
ไม่เดี๋ยว
โอ้จริงอ่ะ นะ
แต่ว่า
กูนี่เลยกับบอกอันนี้เอามา
จักรยาน
เอาเลยไหม
เอาอ่ะ
เอาไหม
เอาอ่ะ
เอาไหม
เอาไปดิ
เอาเลย
ให้ยิงเหรอ
ไป
เออเอา
เหนื่อยเย็นคุมมาหลบนี่คุมเลยเด้อ
ไป
ไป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 
มัน
มันไม่เอารอดมันไปเลย มันไม่เอารอดเลย ไม่กองใจรอดเลย นั่นน่ะวง
นี่คือวิธีการตกปลาหมอนะครับหย่อนรัวๆกิน
หมอ
ปลาหมอใหญ่ มันเป็นปลาแหนนะครับ คือมันตีแนวยาวไม่ได้มันตีแนวขวางต้องค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดนะครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็เป็นเจเนอเรชั่นใหม่แบบบุษบาลูก้าองศาเฉียงเสียงหวานหวานฝากด้วยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ตีเรื่องตีไกเอเกสไปรัลคันเอเกท็อปเซนเฮมิกไซเอเก WX เบเกญี่ปุ่นชุดนี้ถือว่าสุดยอด บุษบาลูก้า คอมปี
เคลียร์เรื่องปลาหม้อก่อน
นะ
เคลียร์เรื่องปลาหม้อก่อน
คือมันเหมือนกับเราตกกับหม้อเนี่ยกับใบไม้ไผ่
โอ้
โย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 เรากินปุ้มกับบัดเลยได้ไหมอยาก
อยาก
เราไป ขิงผู้ลูก เราขิงผู้พ่อไปแล้ว อันตราย กับพ่อ ออกมา น้ำหอมได้ปลายัง
เพิ่งมา
เอาเพิ่งมาเหรอไปดูแถวโน้นดูนู้นแถวโน้น เมื่อกี้กัดอยู่2-3 ตัว อย่าดังอย่าดังเดี๋ยวเขารู้แถวโน้นไปดูดิ
ลั่นเชียว ลั่นเชียว
เด็กก็ไม่เว้นนะ
เป็นไงอะ เป็นไงอะ ขิงเด็กอะ มันน่าถีบ แต่เด็กขิง
บ๊ายบาย
ผู้ใหญ่อะ ไปเถอะ
ปลาตัวนั้นระวังนะ
เป็นไงล่ะ
กล้องเตะมา
กูต้องระแวงงานนี้ ไซส์ก็สวยด้วยดิ โอเคไป ได้ทั้งพ่อได้ทั้งลูกแล้วนี่
FC ใกล้นี่ FC ใกล้นี่
FC น่ารัก
ว้า สบายใจเดี๋ยว
โอเคเลยกู เดี๋ยวเอตีนะน้อง
เขา เนี่ยจ่ายเยอะเลย FC น่ารัก ถ้าได้เจอเลย
บุษบาคิวบุษบา ลูกา
องศา
องศาเสียงเสียง
เสียงหวานหวาน
เบื่อ
ไม่ไปทองมาเลยเดี๋ยว แล้วบานไปทองมาเลย มีคันลุดมือเลยนิดนึง เลยวัดมือเดียวเลยเดียวมันลุดมือ ตกใจอ่ะ ไปกันละ ตาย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  ดูสีสันเลย สวยสวย สวยไม่พอ กินดีด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ Generation ใหม่บายบุษบาบุษบา ลูก้า ที่ขาดไม่ได้เลยอุปกรณ์ดีๆจาก BPO นะครับแผ่นไอเกียท็อปเซนเฮดมิกซ์ใส่ AKWX เบสเกตญี่ปุ่นลอกไอเกียสไปรัล องศาเฉียงเสียงหวานหวานบุษบาลูก้า เฮ้ยจุบปัก
ลูก้าอีกแล้ว แม่ มันดีจริงๆมันมีดีอร่อย มันมีดีอร่อย เดี๋ยวนี้มีผลงานมาเรื่อยๆ กับกบยางบุษบาลูก้าองศาเฉียงเสียงหวานหวาน โหดกับชุดนี้นะครับคันไอเกียท็อปสไนเฮดมิกลอกไอเกียสไปรัลสายพีเลเวอชั่นบายบีบีโอ ชื่อนี้เรากันว่า กองแท้ โอ้เธอ เดี๋ยวจะเรียกว่าเกลือกจ๋า จุ๊บป๊อก
แถวนี้มันไม่ฮะแน่
<laughs> คุณมาเที่ยวนี้ไม่ได้มันจะไหนหน้า ป๊อป ป๊อป
มันนี่ปล่อยปลานั่นน่ะ
คือว่ามันวางแผนอีกกิ่งเรา
ไม่แน่อยู่ เอาให้ดีนะ
พอนี่เราเล่นหนังพอต้องลงเลยวันนี้
มัน
ทราบคุณ
สามคนพอโล
ปล่อยปลาไม่ได้ ปล่อยปลาอยู่กันนี่ เต็มอะไรอย่างมือ ว่างๆกันมั้ง
แว่งกันนี้ก็
ไม่ได้เลย
อันตราย
ซ้ำนึงอ่ะเราเคย
แต่กล้องไม่เกี่ยวนะ แต่กล้องไม่เกี่ยวก็
แน่นนะ แน่นนะบับ ข้าวทาง อากาศร้อนๆลมแรงๆสบารุก้าตอบโจทย์ได้ดีครับ ตัดแน่นมากปับ ครับ กัดเมื่อกี้ กะว่าเต็มคำแน่นอน บับ 7-8 ขีดวันตับเลย เสียงหวานหวานจะอดใจได้ไง บุษบารูก้าองศาเฉียงเสียงหวานหวาน ไอเรื่องตีไกเกียร์สไปรัลคันไอเกียร์ท็อปสเต็กเฮดมิกสายไอเกียร์ WX ชุดนี้เล่นมันแน่นอน ฝากด้วยนะครับ New Generation บุษบาลูก้า องศาเฉียงเสียงหวานหวาน เลือกต่อไปนะเดี๋ยวนะ ครับ
คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือใครเอ่ย โอ้เสียงดังฟังชัด เป็น FC เลยไหมเนี่ย
FC ครับ
สุดยอด